ส่งกำลังใจพ่ออี๊ด สุประวัติ นักแสดงอาวุโส เข้ารับการผ่าตัด ส่งกำลังใจให้นักแสดงอาวุโส พ่ออี๊ด สุประวัติ ปัทมสูต ในวัย 85 ปี เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดด่วน อาการเบื้องต้นปลอดภัยดี เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงอาวุโส พ่ออี๊ด สุประวัติ ปัทมสูต เป็นนักแสดงและผู้กำกับการแสดง ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ประจำปี 2553 ล่าสุดทางด้านพ่ออี๊ด สุประวัติได้เข้าโรงพยาบาลด่วน โดยได้โพสต์ข้อความว่าก่อนเข้าห้องผ่าตัดที่จับจองมาครึ่งเดือนกว่า เจ้าหน้าที่และพยาบาลเดินกันตรึม ถ้าไม่แต่งฟอร์มห้องผ่าตัดกันก็ดูเหมือนนักศึกษาเตรียมตัวเข้าห้องเรียน เตียงเราเข็นลงมาจากห้องพักข้างบน ชั้น 11 เพื่อมาเข้าเจียนสิ่งเกินที่นี่ เบื้องต้นอาการปลอดภัยดีพ่ออี๊ด สุประวัติเคยเล่าว่ามีวันหนึ่งกำลังยกลังใส่รถ จู่ๆก็เจ็บหน้าอก แต่คิดว่าท้องอืด ไปซื้อยามากิน เวลาผ่านไปก็ไม่ได้ดีขึ้น รู้สึกหายใจไม่ออก โชคดีไปโรงพยาบาลทัน ล้มลงหมดสติทันที แพทย์ก็แจ้งกับภรรยาว่าผ่าตัดด่วน แต่ห้องเต็มหมด แต่มีผู้อนุเคราะห์ยอมสละได้จึงรอด ไม่เช่นนั้นก็คงเสียชีวิตไปแล้ว